ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ในวันนี้มาปะกันสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดร่องคือตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และการอยู่ในบุญมาปะกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแถมข้างหนึ่ง ในวันนี้อาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกเก้าผูกแหลกได้มาเตศให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ในธรรมเรื่องหูกฟ้าแมงคาน ผูกแหลกนี่มีพระคาถาธรรมขึ้นต้นว่า เอวเมสุตังเอกังสมยัง ภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม กำตีขึ้นต้นว่าเอวเมสุตังนี่เป็นกำตี เป็นธรรมตีพระอานนท์เปิดได้ยินมา ก็ได้รับการบันทึกมาจากอีเอวเมสุตังเอกังสมยัง ในธรรมเรื่องนี้ ได้กล่าวถึงปางที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ วัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มหาเศรษฐีชื่อว่าอนาถปิณฑิกัสสะได้สร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา พระเจ้าประทับอยู่ที่นี่เมื่อนานหลายวาสา บางที พระองค์ก็เสด็จไปจำพรรษาที่อื่นแล้วก็กลับมา บางที ก็ไปโปรดเมตตาที่อื่นพอถึงภาษาก็กลับมาจำพรรษาที่นี่วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ประทับอยู่เมินนาน แล้วว่าพระพุทธเจ้าจะประทับอยู่ที่ไหนนั่นก็จะมีการเทศนาสอนสั่งธรรมะ ทั้งศรัทธาญาติโยม ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งเทวดาทั้งหลาย ก็จะโพด ผายมาโดยตลอด การสร้างวัดแห่งนี้จึงเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเพราะสร้างแล้วได้ใจประโยชน์อย่างเต็มที่ ท่านอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีก็ได้บุญหนักบุญหลายนะเป็นนิพพัทธกุศลกรรมได้บุญอยู่เนืองนิดเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ สร้างคนนะให้ให้เป็นคนดีคือการสร้างวัดพระเชตวันมหาวิหารนะสร้างแล้วคนเข้าวัดเข้าวาเทศนาสอนสั่งอะไรอย่างต่างๆวันหนึ่งพระสงฆ์ก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนปกติแล้วก็มาปรึกษากันว่าการตี ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอากันท่าบุผาราจาดอกไม้ตั้งเข้าตอกเตียนสีมาปูจาพระพุทธเจ้า พร้อมโดยพระถลายรัตนะสามประการลังทีก็มีแผ่วเอาไป ไว้ไปสา สุมาสุมหมอกคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่วงใหญ่ บางทีลังข้างก็เอาเส้นฝ้ายขาวใสมาผูกมือตื้อขวัญอันนี้มีประโยชน์สันใดจ้า ก็อู้ปรึกษาหารือกัน ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จออกมาจากกุฏิของพระองค์กุฏิของพระพุทธเจ้าที่เป็นห้องว่าพระคันธกุฎี เป็นสถานที่พักของพระพุทธเจ้าเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้า เสด็จออกมาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ยั่งอู้กัน ที่แต่ละพระพุทธเจ้านี่ทราบหูโดยพยานของพระองค์ว่าไผอู้เรื่องหยังเพราะมีหูติบตาติบ พระองค์ก็ถามว่าท่านทั้งหลายอู้กันเรื่องหยังหันเฮามาจวนไซเลือดเลยหลวดยั่งไว้กลางโหน หัวหน้าสงฆ์ในที่นั่นก็กราบทูลพระเจ้าบ่อู้กันถึงเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ยกอตีตะจาต ซึ่งเป็นนิทานปางก่อนมาเล่าให้พระสงฆ์ทั้งหลายฟัง จะได้หลวดสอนสั่งธรรมะไปตัวย ยกหัวข้อธรรมว่าอติเตกาเล กิลาภิกขเวภาราณสียังธรรมกิตติกานามะราจารัชชังกะเลสิติ เมินมาแล้วมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่าเมืองปาราณสี มีพระราชานามว่าต้าวธรรมกิตติกา เมียของเปิ่นเป็นมเหสีเตวีมีคนเดียวชื่อว่าสุวรรณคำแดง บ้านเมืองแห่งนี้อุดมสมบูรณ์การกรุงหุ่งเฮืองอยู่เย็นเป็นสุข บ่มีความทุกข์ร้อนอะหยัง แต่เมินเข้าเมินเข้า ความทุกข์ก็มาเยือนคือความทุกข์ใจ พระราชาที่เคยมีความสุข มาแต่ก่อนเพื่อเมินนานเวลาล่วงไปหลายปีก็เริ่มมีความทุกข์ละ นั่นความสุขความทุกข์คนเฮานั้นก็สลับพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมีสุขผ่อง มีทุกข์ผ่อง มันมีไผมีทุกข์ไปตลอดมีไผมีความสุขไปตลอดมันก็พัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปจะอ่านบางวันไข่หัวบางวันไข่ให้ พระราชาเมืองปาราณสีนี่ตุกเรื่องหยังตุกเรื่องบ่มีลูกอย่างอื่นนี่บ่ตุก ตุกเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิในตัวก็มีพ่อง ก็เปิ้นเป็นเจ้านายเปิ้นก็มียุกยาหมอหลวงรักษาไปพอได้เดือดร้อนเหมือนคนอื่น แต่ว่ามีความตุกใจนี่ก็มีเหมือนเดียวกันหมด ตุกอะหยังตุกใจเปิ้นตุกบ่มีลูก พระราชามีลูก นะเต้าก็มีกำเครื่องบ่แล้ว ว่าเนี่ยจะได้เหียเท่าแก่ไปติ๊กๆแล้วลูกก็บ่มีไผจะมาสืบขกูลจึงห้องอามาตย์มาปรึกษาหารือ นะที่กองตุ่มตุ่มตุ่มทหารก็พากันมาแล้วถามว่าข้าแต่พระราชาเป็นเจ้าตนเป็นปิ่นเข้าราชามีราชกิจจาอันใดด่วนห้าว ตนพระพ่อเต้าเครื่องใจสั่งสันใด ขอได้ไขบอกข้าตั้งหลายได้เตอะว่าอัน นะห้องมาด่วนแกมีเรื่องอะไรหยัง พระราชาก็ว่าดูลาเสนาอามาตย์ตั้งหลายอาหารอันว่าข้า เพียบดังไม้ตายขาน เพราะว่ามีลูกหลานสืบเจื้อ เป็นทางเหื่อมานาน ตอนนี้อยากได้ลูกบ่าวอยากได้ดีหา เสนาก็ปรึกษาหารือกันว่าเอออย่าได้เดียวพระราชาเดือดร้อนทุกอกทุกใจเรื่องบ่มีลูกบ่าวบ่มีลูกเปิดเขาได้โดยเฉพาะลูกประจายเพราะจะต้องมาเป็นพระราชาแทน ก็ไปปรึกษาอามาตย์ผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่อยู่หันมาเมินอายุได้ร้อยกว่าปีอากินจำยังพญายังก็ดีอยู่สติปัญญายังก็ดีอยู่ ว่าเขาจะเนี่ยใดดีฮะหีดเก่าหนหลังเนี่ยได้มีลูก อามาตย์เฒ่าก็เลยบอกว่าอ๋อเขาต้องไปเปิ่งนางคณิกาเจ้าป่อ เฮอเปิดติดต่อกับพญาแถนพอนบัดเจ้า พระราชากับว่าอ่านกับไปดำเนินการนี่นะส่งเสนาอามาตย์ไปคณิกาเจ้าป่อนี่อยู่ที่ไหน หมู่เสนาทั้งหลายก็ส่งตัวแทนเฮอไปหา นะมันยิงคณิกาตีหนังนั่นน่ะไปถามปรึกษาหารือเปิ่นบัดเราต้องใส่ขันตั้งต่ออันต่ออีอย่างอันอย่างอีกับเนี่ยตามตามหาเปิ่นทุกสิ่งทุกอย่างตามครูเปิ่นทุกอย่าง นะเสร็จแล้ว ยิงคณิกานั่นก็เข้าสง ติดต่อกับพญาแถน ข้างแรกติดต่อกับพญาแถนล้อ หาว่าคอเทวบุตรตนพระเสริฐไปถือกำเนิดในท้องพระแม่เตวีเมืองปาราณสีได้กอ พญาแถนล้อเปิดกระตอบว่าโอ้จันนี่นี่บ่มีสักตนเนอะเอ้นะมี เทวบุตรตนประเสริฐที่ว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะบ่มีเมืองแมนเมืองแถนของเขานี่บ่มี ลองไปถามพญาแถนหรือพอแล้วนะที่เปิดจะแนะนำอย่างก็ได้ โหมีหลายตนเฮาพญาแถนเนาะ นางเกิดไปติดต่อพญาแถนลือ พญาแถนลือก็ว่าเมืองเขานี่เขียมขนาดเนอะบ่มีหอไอ้นะไปปุ้นไปปุ้นไปพญาแถนคำปุ้นไปพอละ นางก็ติดต่อพญาแถนคำไปแหม พญาแถนคำก็บอกว่าบ่มีคือกันนะเนาะเหมือนกันนะเนาะไปหาที่ไหนที่หาปุ้นไปถามพญาแถนหวานพอละไอ้นะ นางก็ไปหาพญาแถนหวาน พญาแถนหวานก็ว่าบ่มีเนอะเทวบุตรโพธิสัตว์ในเมืองแมนถิ่นพญาแถนบ่มี นางคณิกาที่หนังนี่ก็หมดหวังปีกไปบอกเสนาอามาตย์ นะขันตั้งนี่บ่ได้คืนนะพอทำงานแล้วมันบ่สำเร็จ ก็เป็นหยังถือว่าทำให้แล้ว นะได้สัญญาว่าจะต้องสำเร็จแต่ว่าทำให้แล้วก็ไปบอกให้เสนาอามาตย์ก็ไปขาบไหว้พระราชาว่าบ่สามารถหาได้บัตรเจ้า ตั้งสุดตัวอันว่าพญาปาราณสี ก็ผิดหวัง แต่ยังบ่หมดหวัง ผิดหวังได้แต่บ่ดีหมดหวัง <laughs> ก็ห้องเสนาอามาตย์มาประชุมกัน แค่ข้างหนึ่ง ขอหาวิธีการใหม่ หมู่เขาก็ปรึกษาหารือถามไทยกันไปมาก็สืบด้วยความว่ามันมีท่านแห่งคนหนึ่งนี่นะชื่อว่านางบัวใหญ่ นางคนนี้สามารถติดต่อกับเบื้องบนได้ไผมีเรื่องหยัง ไปขอความช่วยเหลือเปิ้นได้เปิ้นก็จะเป็นคนพิเศษนิรมิตอย่างได้แต่เปิ้นเหมือนคนสื่อสารกับ เบื้องบนได้อีนะไปติดต่อเขาหรออีนะก็เลยไปติดต่อ เพราะว่าใจนางคณิกานี่บ่เป็นลง ก็เลยไปหาคนใหม่ชื่อบัวใหญ่ไปขอให้เปิ้นช่วย นางบัวใหญ่นี่ ทราบรายละเอียดอย่างต่างๆแล้วก็ฮับปากนี่สร้างความมั่นใจให้กับหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลาย ผู้อันนี้ก็แน่นี่นะครับปากทันทีเลยอ่ะ กล่าวว่าดูลาเสนาเหยมอนหมู่กำทรงอยู่แห่งพระราชา เฮาจักอาสาไปแสวงหาบ่ใจเห็นแต่ก่ารางวัลแต่ว่าเห็นแก่บ้านแก่เมือง เสร็จแล้วนางก็ไปทำพิธีของนาง นางบัวใหญ่นี่ติดต่อขอ ขอ คนมีบุญ มาเกิดในต้องของพระนางสุวรรณคำแดง ไปติดต่อตีพญาแถนล้อ พญาแถนล้อก็ว่าเออวังแล้วก็มีคนมาติดต่อ อันนี้มาติดต่อให้บ่บ่มีบ่มีเมืองแถนนี่บ่มีก็ถามพญาแถนหรือแถนคำแถนหวานบ่มีสักตน นะฮะเต้าดึงสีนี่ถามแล้วอ่ะบ่มีสักตน อ่าก็เลยบอกว่าให้ไปหาพระพรหมไปพญาพรหมไป อ่านางก็น้อมไว้ฮะนางก็ติดต่อพญาพรหม น้อมไว้ว่าเตวะข้าแด่พญาพรหมที่ลาดข้าน้อยนาดไว้สา ขอตันจุงคุณนาภายโพธเฮือยังเจื้อเงาโขดนอพุทธวงศ์ ได้เสด็จลงไปเกิดในกำเนิดขับพาแห่งพระนางสุวรรณคำแดงเมืองปาราณสีจิมเตอร์ พญาพรหมพิจารณาพอแล้ว ก็เห็นว่าเป็นเวลาเหมาะสมเปิงกวันพระนางสุวรรณคำแดงก็เป็นคนดีมีศีลธรรม ป่อเปิ่นพระเจ้าปาราณสีก็เป็นคนดีมีศีลธรรมเมืองปาราณสีก็เป็นเมืองตี พุทธเจ้าหลายพระองค์มาทรัตพญาสัพพัญญูตีนี่พระโพธิสัตว์ก็ควรก็หมดบุญบดี จันดุสิตก็ควรจะลงไปเกิดเพื่อไปสร้างบุญบารมีให้มันแน่นหนา จะว่าน่าจะได้เป็นพระโพธิโลกพญาพรหมก็เลยฮับปากว่าอามะพันเตได้ แล้วก็ยอพนมก่อนอธิษฐานขับไว้ว่าให้ผู้มีบุญไปเกิดสร้างบารมีติดเมืองปาราณสีสักสามตน ตนเก้าจะเป็นเจ้านอโพธิสัตว์ให้ไปเกิดในท้องนะพระนางสุวรรณคำแดง เสร็จสิ้นคำอธิษฐานก็มีหน่วยตาน ผ่ากดมาตีบนมือของพญาพรหมพญาพรหมก็เอาฮือนางบัวใหญ่ บอกว่าหนึ่ง หน่วยเนี่ยแก่นเนี่ยเอาฮือพระเตวีสุวรรณคำแดงกิน แหมหน่วยเนี่ยเอาฮือเมียของเสนาผู้เก้า นะแหมหน่วยนี่แก่นนี่เอาฮือเมียของเจ้าเศรษฐีใหญ่ในเมืองกินสามคน เมื่อนางบัวใหญ่หับปากหับกำแล้วก็เอาหน่วยทั้งสามหน่วยตานทั้งสามหน่วยเนี่ยไปยื่นปันฮือ ฮือทั้งสามตันสามองค์นี่ได้กินนะแล้วก็จะได้ตั้งต้องประมาณมีลูกเกิดมาพร้อมๆเดียวกันสามสามตนสามคน จะได้เป็นตีเปิงแก่กันแล้วก็ทำเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกเก้าผูกแหลกก็จบไปเพียงเต้าอี้ พระราชาเปิ่นเขาได้ลูก การมีลูกนี่มีก็ดีบ่มีก็ดี <laughs> เนาะบ่มีก็ดีตรงที่ว่า อ่า บัดจะต้องได้เป็นห่วงเขาอะเนาะเรื่องรถลาอย่างต่างๆโรคภัยไข้เจ็บลึกลึกดื้อด้าน ฮะบางทีมีลูกเต้าแล้วก็โอ้ลึก นะฮะเป็นห่วงเป็นใยตุกอกตุกใจบ่มีเหียจะดีกว่า แต่ถ้าว่ามีแล้วมีก็ดี ฮะมีลูกหลานตันเต้าก็ดีจะได้มีคนดูแลจะได้มีคนสืบขกูลจะได้ต่ออายุ เพราะคนเฮาวันหนึ่งก็ต้องตายการมีลูกหลานอยู่แวดหัวแวดเก้าหันเขาจำเริญก้าวหน้ามันก็เกิดปีติปลื้มใจ มันเป็นเคียงล้อเลี้ยงใจให้สดชื่น ผ่องใสยิ่งลูกหลานดีพ่อแม่ก็จะอายุยืนยาวมีความสุข เนาะมีก็ดีบ่มีก็ดีอ่ะถ้าเขาถ้าเขาเป็นคนดี เขาก็ดีใจเนาะเขาก็ดีอกดีใจถ้าเขาบ่ดีนี่ก็โอ้ตุกอกตุกใจบ่มีก็จะดีกว่าอ่าดังนั้นแล้วถ้าไผบ่มีลูกหลานตานเต้าอ้าวก็เป็นหยังบ่มีก็ดีมันต้องได้ห่วงเขา มันต้องมีภาระห่วงอย่างนัก มีเหรอเรามีก็ดีเนาะมีก็ดีอะไรมันก็ตึงดีหมดอ่ะ <laughs> เพราะคนเฮาเกิดดีมันตึงดี โดยทั่วไปนี่คนในโลกนี่มีความหวัง อยู่หนึ่ง เนาะความหวังของเจ้าโลกทั่วไปหวังว่าลูกของเฮาเนี่ยเลี้ยงเขามาแล้วเขาจะเลี้ยงเขาตอบเนาะ สอง ลูกที่เฮาเลี้ยงมาแล้วเนี่ยจะทับกิจต่างๆแทนเฮา สาม วงขกูลของเฮาจักบ่ขาดด้วนจะดำรงอยู่ได้อันนี้ก็มีลูกอันนี้ก็มีหลานอันนี้ก็มีเหลนสืบสืบกันไป อ่าสี่ ลูกของเฮาเนี่ยจะปกครองทรัพย์มรดกที่หิหามาได้เจนป่อเจนแม่สืบกันมานะจะอ่าดูแลคุ้มครองรักษาให้มันสืบต่อไปเรื่อยๆให้มันสูญลบลายหายสูญไปที่ไหน ห้า เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วหวังว่าลูกเต้าจะบำเพ็ญทักษิณาทานไปฮื้อหวังว่าเขาจะทำบุญสุนทานไปหา อันนี้เป็นความหวังของเจ้าโลกทั้งหลายทั่วไปเกี่ยวกับบุตร อ่าเพราะว่าปรารถนาฐานะห้าประการนี้พ่อแม่ทั้งหลายจึงอยากให้มีบุตรอยากให้มีลูกเหมือนพระราชานี่ที่อยากได้ลูกเนี่ยอยากจะให้คน มีอยากจะให้ลูกเนี่ยมาทำกิจการอย่างแตน นะมาปกครองทรัพย์สมบัตินะสืบวงตระกูลแตนวงศกุลก็จำได้ขัดด้วนนะอันนี้ก็จะเป็นความหวังของคนทั้งหลายทั่วไปที่อยากมีลูก พุทธะสังฆโหนะลูกเนี่ยแปลบุตรนี่แปลว่าลูกนะลูกหมายถึงผู้ทำสกุลให้บริสุทธิ์ หรือว่าผู้ยังหทัยของพ่อแม่ให้เต็มอิ่มตึงเต็มอกเต็มใจปลื้มอกปลื้มใจมีลูกมีเต้าเนาะ อ่านี่ลูกพายนะลูกเฮาอันนี้ลูกพายลูกเฮาอ่าลูกแต่ละคนนี่พ่อแม่ก็จะอู้ภูมิอกภูมิใจ ที่มีลูกมีเต้า จะอวดเปิ้นฮะนะเปิ้นใครฟังใครฟังกระจ่างเตออวดติ๊กติ๊กอะลูกเฮาเฮียนนั่นทำงานติดนี่เนี่ยอย่างอันเนี่ยอย่างนี้อันไหนก็ดีหมดอ่ะอันนี้คือวิสัยของคนเป็นพ่อเป็นแม่เพราะว่าลูกนี่เป็นผู้ยั้งหทัยของพ่อแม่ให้เต็มอิ่มปลื้มอกปลื้มใจ ลูกนี่จะมีอยู่สามประเภท อ่าลูกมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเปิ้นฮ้องว่าอภิชาตบุตร อ่าคือบุตรหรือว่าลูกที่ยิ่งกว่าพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีเลิศกว่าพ่อแม่ เกิดมาในก้ำขกูลเกิดมาเชิดชูวงตระกูลก้ำจูอุดหนุนพ่อแม่ นะเป็นลูกที่ดีลูกประเสริฐทำให้พ่อแม่ได้รับความสุขใจได้รับความสุขกาย เนาะ ทำให้ครอบครัวฐานะอย่างต่างๆดีขึ้นพ่อแม่ก็ดีอกดีใจอันนี้ลูกเฮาอันนี้ลูกเฮาเนี่ยต่างอวดเปิ่นอ่าเพราะลูกเป็นคนดีลูกมีคนนับหน้าถือตาลูกอ่ามีฐานะมั่นคงลูกมักช่วยเหลือพ่อแม่อีเป็นต้นนี่เป็นอภิชาตบุตร อย่างที่สองเนี่ยอนุชาตบุตร บุตรที่ ปฏิบัติอย่างบิดามารดาเสมอตัวเหมือนพ่อเหมือนแม่ พ่อแม่ดีอย่างใดก็อย่างอันน่ะพ่อแม่บ่ดีบ่ได้อย่างดีบ่ดีอย่างใดก็อย่างอันน่ะมันยากให้มันดีกว่าเดิมบ่ยากให้มันต่ำไปกว่าเดิมอย่างเดียวกันอันนี้เป็นห้องว่าเป็นอนุชาตบุตร อย่างที่สามเนี่ยอวชาตบุตร บุตรที่ต่ำลงกว่าพ่อกว่าแม่ลูกที่สาม ลูกที่ทำให้พ่อแม่ได้รับแต่ความตุกอกตุกใจ ตกต่ำถึงขีดสุดอ่ะ เนี่ยย้อนลูกเนี่ย ลำบากแต่ลำบากว่าหรือมีเหตุกันตึงดีอ่ะอันนี้เป็นห้องเป็นอวชาตบุตรบุตรที่ต่ำกว่าพ่อแม่บุตรที่ยังให้พ่อแม่ได้รับความตุกอกตุกใจกินแหนงใจ ที่ที่ ที่ได้ลูกอย่างอีนะฮะเพราะนั่นเป็นว่าถ้าสมมติว่าคนเฮาอยากได้ลูกดีๆมาเกิดเนี่ยอย่างใด พระราชานี่องค์นี้เนี่ยไปแหมร้ายเนาะส่งไปขอ ส่งคนไปขอ พระราชาองค์ก่อนๆนี่ถือศีล นะถือศีลให้มเหสีเตวีถือศีลที่ฐานขอพระอินทร์ อันนี้เรียนไปขอพระพรหม วิสัยมนุษย์คนเฮาเนี่ยประแม่สถาเป็นว่าถ้าว่าอยากได้ลูกดีๆนะฮะ มีองค์ประกอบที่จะให้ลูกดีหนึ่ง ต้นไม้พันธุ์ดี ก็ย่อมมีลูกพันธุ์ดี เด็กที่เกิดในท้องของแม่ผู้มีคุณธรรม อ่าก็จะได้รับการซึมซับคุณธรรมที่ดีงามติดตัวมาในระดับใกล้เคียงกับพ่อแม่ตั้งแต่เกิดดังนั้นเมื่อพ่อแม่ต้องการให้ลูกดี พ่อแม่ก็ต้องขวนขวายสร้างความดีไว้นักๆยิ่งพ่อแม่สร้างบุญนักต่อใดโอกาสได้ลูกดีก็มีนักต่ออันเพราะว่า เทวบุตรเทวดา ลูกดีๆนั่นเปิ่นก็จะมาเกิดส่วนใหญ่เปิ่นก็จะเลือกเกิดในท้องพ่อแม่ที่ดี นั่นพ่อแม่ถ้าหากว่ามีคุณธรรมดีโอกาสที่ลูกจะดีก็มีนักและมีโอกาสได้ซึมซับคุณงามความดีจากพ่อแม่มาตั้งแต่อยู่ในท้องตั้งแต่เกิดนั่นพ่อแม่ต้องดำรงตนให้เป็นคนดี ลูกที่เกิดมาก็จะมีโอกาสดีเหมือนเดียวกัน อย่างที่สอง การ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู การอบรม นะบ่มนิสัย เนาะ พ่อแม่ต้องให้ความรู้ลูกตึงตั้งโลกตั้งธรรมธรรมะนี่เป็นอาหารใจ ให้เขาห่ำเฮียนวิชาความรู้ตั้งโลกเป็นเครื่องมือของใจ นั่นต้องเฮามีสองอย่างหู้ตั้งโลกหู้ตั้งธรรมหู้ตั้งธรรม จะว่าตั้งโลกเก่งขนาดนะตั้งธรรมะนี่บ่มีเลยความเมตตาบ่มี นะความพอยินดีก็เปิ่นบ่มีความอดทนนี่บ่มี ความซื่อสัตย์สุจริตอย่างก็บ่มีนะแต่ว่าเก่งขนาดอ่ะอันนี้เก่งอย่างเดียวมีวิชาความรู้ตั้งโลกอย่างเดียวบ่ได้ต้องมีธรรมะ สวย ควบคู่กันไปถึงจะเป็นคนเก่งและเป็นคนดี นะเมื่อพ่อแม่ทุกคนมีลูกแล้วจะเป็นมงคลหุนี่นะจะเป็นอัปมงคลหุสำหรับครอบครัว เอออันนี้ก็แล้วแต่ลูกดีหรือบ่ดีนี่ส่วนหนึ่งอยู่ที่พ่อแม่ การที่สอนลูกให้เป็นคนเก่ง และสอนให้เป็นคนดีจะมีห้าอย่างเนาะหน้าที่ของพ่อแม่หนึ่ง สอนบ่ให้ลูกทำชั่วสอนตั้งแต่น้อยมาเลยอันนี้บ่ดีนะ อันนี้บ่ดี แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดีให้มีเมตตานะฝึกสอนลูกให้มีความเมตตา ดีให้เป็นคนขี้โคดใจหินขี้ทำร้าย ให้การศึกษา ให้ความรู้ ให้ช่องทางในการทำมาหากิน ในทางสุจริต แนะนำผำบอก เนาะอันนี้เป็นทางสุจริตสัมมาอาชีพกับพืชปฏิบัติอันนี้เป็นทางบ่ควรทำบ่ดีเนี่ยบ่ดีทำ สอนในเรื่องของการคบเปื่อนที่ดี การคบคนนี่สำคัญ บางทีเราอ่อนนี่จัดดีอะพอไปคบคนบ่ดีกับบ่ดีด้วยกันไปเหีย เมื่อตอนน้อยๆนะมันเจือพ่อแม่ เจือพ่อแม่เนาะเจือครูบาอาจารย์ใหญ่มากก็จะเจือเปื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นระดับระดับไปนะการคบคนนี่สำคัญ อ่าแล้วก็จี้ให้ลูกเห็นความแตกต่างระหว่างคนดีกับคนบ่ดี อ่าคนบ่ดีคนดี อ่าชีวิต จะเจริญก้าวหน้าอย่างใด อ่า ถ้าบ่ทำบ่ดีจะมีผลเสียอย่างใดก็พยายามแนะนำผำบอก ตลอดจนหาคู่ครองที่สมควรให้ในอนาคต อ่าที่สุดมาก็มอบทรัพย์มรดกให้ในสมัยอันสมควร อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะอบรมบ่มนิสัยสั่งสอนลูกสอนบ่ให้ทำความชั่ว แนะนำตั้งให้อยู่ในความดีมีเมตตาให้การศึกษาให้ช่องทางในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะในทางสุจริตสอนเรื่องของการคบคน นะเมื่อถึงกาละเวลาอันสมควรก็หาคู่ครองให้ สนับสนุนให้ มีคู่ครองนะมอบทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆเพราะนั่นแม้ว่าลูกจะเกิดมาเป็นคนประเภทใดก็ตาม นะพ่อแม่นี่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้นมาได้ นั่นลูกที่เกิดมาแล้วจะเป็นอภิชาตบุตรเฮเป็นอนุชาตบุตรโหจะเป็นอวชาตบุตรโหลูกดีกว่าพ่อแม่ลูกเต่าพ่อแม่หรือว่าลูกต่ำกว่าพ่อแม่ลูกทำให้พ่อแม่ทุกอกทุกใจ อ่าแล้วแต่อันนี้พ่อแม่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อ่าปัจจัยสำคัญ <laughs> ในการในอุปนิสัยใจคอต่างๆของลูกนี่อยู่ที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ว่าจะเลี้ยงมาอย่างใดเขาก็จะหันได้ว่าหลายครั้งหลายคราว นะฮะเปิ้นเลี้ยงลูกด้วยความเอาอกเอาใจเนาะด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ด้วยความฮักนั่นเนาะก็เลยกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันแม่นก็สุดท้ายมาลูกก็เอาอกเอาใจตัวเก่าก็มีไผ ว่าอย่างเฮือได้อะ มีไผว่าได้แม้แต่พ่อแม่เองที่เป็นผู้ที่ฮักให้กำเนิดลูกมาก็สามารถที่จะอบรมพร่ำสอนอย่างได้นะอันนี้อันนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่การเลี้ยงดูของพ่อแม่ และในที่สุดมานะที่สุดมามันก็ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน บางครั้งเนี่ยพ่อแม่เป็นคนจัดดีอ่ะ พ่อแม่เป็นคนจัดดีเลี้ยงลูกมาจัดดีอ่ะ สอนจัดดีอ่ะ บางครั้งก็เผลอลูกเผลอไปคบคนบ่ดีเหียก็มี เผลอทำผิดไปเหียชีวิตก็เปลี่ยนไปก็มีส่งไปห่ำไปเฮียนไปอยู่ ด้วยกันไปคบหมู่คบเปลี่ยน ไปอยู่ประจำด้วยกันเหียเนาะทางป่อทางแม่ไปก็เปลี่ยนไปคนละคนแต่ก่อนมันจะยังอี้เหรออยู่บ้านก็จัดดีใส่บาตรกวนน่ะใจบุญสุนทานไปวัดไปวาไปเป็นอุ้ยปะอุ้ยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไปเฮียนหนังสือยังมาเป็นจ้าอ่านเนี่ยนะไปหรือไปทำงานไปอยู่ปุ่นมันเป็นจี้ไปเหีย อันนี้มันก็มีโอกาสเปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมเนาะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อ่าเป็นเรื่องของกรรมของแต่ละคนกรรมของเฮาผ่องเปิ่นเกิดมาเผื่อเนี่ยให้เฮาสุขใจผ่องเปิ่นเกิดมาเผื่อเฮาทุกข์ใจผ่อง อ่าเปิ่นเกิดมาแล้วเป็นจะอ่านผ่องดีผ่องให้ผ่องเป็นเรื่องกรรมของแต่ละคนมาเกี่ยวข้องกัน อันนั้นเฮาหน้าที่ของเฮาก็คือเฮาทำดีที่สุดนะฮะมีลูกก็ดีบ่มีก็ดีเนาะถ้ามีก็จะต้องเนี่ยอย่างใดให้เขาเป็นคนดีทำให้มันดีที่สุดในที่สุดเนี่ยให้มันดีที่สุดแล้ว บ่สามารถเป็นคนดีได้ตามที่เขาต้องการเขาก็ต้องวางอุเบกขาพ่อของเขาเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่เป็นพระพรหม อ่าเป็นพระพรหมของลูกนั่นจะต้องมีเมตตาปรารถนาเขามีความสุขกรุณาปรารถนาเขาพ้นจากทุกข์มุทิตาคอยยินดีกับเขา เขาได้ดิบได้ดีคอยยินดีกับเขา แม่ที่สุดมาเขาทำเต็มที่แล้วเขายังบ่ดีเตื่อตกต่ำหยอบได้รับความลำบากเขาก็ต้องวางอุเบกขาเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของกรรม นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมปรารถนาอภิชาตบุตร อนุชาตบุตรไม่ปรารถนาอวชาตบุตรผู้ตัดสกุลบุตรเหล่านี้แลมีพร้อมอยู่ในโลกบุตรเหล่าใดเป็นอุบาสกมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลรู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่บุตรเหล่านั้นย่อมไพโรจน์ในบริษัททั้งหลายเหมือนพระจันทร์พ้นจากก้อนเมฆไพโรจน์อยู่พระนั้นนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองไว้ว่าในโลกนี้ก็จะมีลูกอยู่สามประเภท อ่าอยู่ในโลกนี้ถ้าว่าลูกคนใดนะเป็นอุบาสกมีศรัทธา อ่าศรัทธาในพระรัตนตรัยถึงพร้อมด้วยศีล นะหูถ้อยคำ อ่าปราศจากความตนี อ่าบุตรเหล่านั้นก็ อ่ามีความรุ่งโรจน์นะเหมือนพระจันทร์พ้นจากก้อนเมฆอ่าเพราะฉะนั้นก็หมู่เฮาทั้งหลายก็พึงปฏิบัติตัวให้เป็นลูกตี อ่าตีดีนะฮะเพื่อจะได้เป็นอภิชาตบุตรเนาะในตัวของเฮาถ้าเฮาประพฤติปฏิบัติก่อนที่เฮาอยากได้ลูกอย่างใดน่ะเฮาก็ดีบ่ดีพอบ่ดีลืมพอตัวเก่านะ ว่าเฮาเนี่ยเป็นลูกจะได้เหมือนกัน นะเฮาอยากจะให้ลูกปฏิบัติเฮาอย่างใดแล้วเฮาปฏิบัติกับพ่อแม่เฮาอย่างใดอันนี้ก็ต้องพอนะฮะ ต้อง ต้องพอแต่บางคนบางคนก็บอกว่าตัวเก่าปฏิบัติพ่อแม่จะดีแล้วลูกอย่ามาอย่างอีกับตัวเก่า นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนแล้วถ้าถ้าตอบไปว่า ก็เลี้ยงมันจัดดีเหรอไอ้นะเนี่ยจัดดีกับพ่อกับแม่เลี้ยงมันจัดดีอ่ะ แล้วมันมาเป็นจีอีอันนี้เป็นเรื่องของกรรม เพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม <laughs> เพราะนั่นจะมีลูกก็ดีบ่มีก็ดีตามนั่นน่ะพ่อแม่ศรัทธาเนาะเอาละวันนี้พอสมควรแก่เวลาจะลำลาไปก่อนขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านขอเจริญพรฮับปอนเนอร์ ยะถาวาลีวะหาปูลาปลิปูเลนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาใจยสิทธิฐานังลาภังสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจะยะสวาสตาวัสสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตสพีติโยวิวัชชันตุสภาโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาบัฏฐันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ธรรมะจากสเตตัสวัดร่องคือ
บุญที่เราทำก็ทำเพื่อตัวเรานั่นเอง ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น แต่เมื่อเราได้รับผลบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็เป็นเหตุให้คนอื่น ได้รับผลดีตามมาโดยอัตโนมัติไปด้วย เหมือนเราได้เงินมา ก็เป็นผลดีต่อคนในครอบครัว อย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้ บุญจึงเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต เพราะบุญคือต้นเหตุที่ทำให้คนใกล้ชิดเรา เป็นคนที่โชคดีที่สุด มีความสุขที่สุด คนบุญไม่ว่าเขาจะไปอยู่ณที่ไหน หรือต้องไปเป็นสมบัติของใคร ผลที่เกิดขึ้นก็จะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น